สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโน่เกมเมอร์ทีวี วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นทหารกันนะครับ จากนั้นก็เลือกท่าทางเลยนะครับ ผมเลือกท่านี้ก็แล้วกัน
หม่อมฉันตัดสินใจแล้วเพคะ ว่าจะ
จากนั้นก็เลือกทรงผม
พรหมจรรย์ไปชั่วชีวิต หม่อมฉันผ่านทุกข์ ผ่านสุข ผ่านได้ผ่านเสียมา จนไม่มีอะไรที่ดีที่สุดหรือเลวที่สุดสำหรับหม่อมฉันอีก ทุกสิ่งทุกอย่าง
เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ดวงตา
หรือสรรพสัตว์
ดวงตาครับ
ก็ต่างอยู่ในวงเวียนของการเกิดดับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนว่างเปล่า
อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องเอา
ขอพระองค์ทรงมีความสุข ในศีลในธรรม ขอจงทรงพระเจริญ
จากนั้นก็ไปที่เสื้อกันเลย
นางตัดสินใจแล้ว ว่าจะเพ่งเพลหญิงกัน
เอาเสื้อนี้เลยครับ
สิ่งที่เจ้าทำได้ในยามนี้ ก็คืออนุโมทนา กุศลบารมีที่นางตั้งใจกระทำต่อสรรพสัตว์
จากนั้นก็เลือก
จะได้เกิด
แขนเสื้อเลยนะครับ
ใจของเจ้า
เสร็จแล้วก็เลือกกางเกง
ข้าขออนุโมทนา เป็นกุศลบารมีครั้งนี้ ให้แก่เจ้า
กางเกงนี้แหละ จากนั้นก็เข็มขัด เอาวันนี้นะครับ ถุงมือก็วันนี้เลย จากนั้นก็เลือกรองเท้า
แม่น้ำที่ฝั่งโนดาต
ถูกแยกจากกัน เมื่อได้พบกันต้องอยู่ด้วยกันจึงจะสมบูรณ์ หมายถึงอะไรหรอพระเจ้าค่ะ เราคิดว่าเรารู้แล้ว
เสร็จแล้วก็ไปที่หมวก เสร็จแล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ เลือกสีเลย จากนั้นก็เลือกอันนี้ จากนั้นก็เปลี่ยนสีเป็นอันนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกปืน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ